สวัสดีค่ะ น้องๆ หนูๆ ที่น่ารักทุกคน วันนี้มีโจทย์มาชวนให้ปวดหัวกันอีกแล้ว โจทย์บอกว่าถ้าเรามีสมการ สี่ เอ็กซ์ ลบเจ็ด ส่วนด้วย x ลบสอง มีค่าเท่ากับ สาม บวกด้วย หนึ่ง ส่วน x ลบสอง x นั้นจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย คิดได้ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาดูเฉลยจากคลิปนี้กันเลยนะคะ จากสมการตรงนี้เราก็ใช้วิธีการนำเอา x ลบสอง คูณทั้งสองฝั่งของสมการนี้ ก็จะกลายเป็น สี่ เอ็กซ์ ลบเจ็ด เท่ากับ สาม คูณกับ x ลบสอง บวกกับ หนึ่ง ใช่ไหมคะ เรานำ x ลบสอง คูณทั้งสองข้างของสมการ ตรงนี้เราได้อะไรเอ่ย เราก็จะได้เป็น สี่ เอ็กซ์ ลบเจ็ด เท่ากับ สาม คูณเข้าไปนะ ก็เป็น สาม เอ็กซ์ ลบหก บวกกับ หนึ่งย้ายเจ้า สาม เอ็กซ์ มาฝั่งนี้ ก็จะกลายเป็นอะไรคะ สี่ เอ็กซ์ ลบกับ สาม เอ็กซ์ ย้ายเจ้าลบเจ็ดมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นลบห้าบวกกับเจ็ดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราได้เลยเอ่ย เราได้ว่า x มีค่าเท่ากับสอง เย้ ได้คำตอบแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะ มันใช่ไหมคะ มันใช่ไหมเอ่ย x เท่ากับสองก็ถูกแล้วนี่นา เราก็ไม่ได้คิดอะไรผิด เดี๋ยวนะ เราลองมาดูดีๆนะคะ สมการเริ่มต้นของเราคือ สี่ เอ็กซ์ ลบเจ็ด ส่วนด้วย x ลบสอง สมการนี้ค่า x เป็นสองได้ไหมคะ ค่า x เป็นสองได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ใช่ไหม เนี่ย x มันต้องไม่เท่ากับสอง จำไว้เลยนะคะ เมื่อใดก็ตามที่เรามีการคูณอะไรเข้าไปเนี่ย เราจะต้องพึงระวังเสมอว่า ตัวที่เรานำเข้าไปคูณเข้าเนี่ย ทั้งสองข้าง มันต้องไม่เป็นศูนย์นะคะ เพราะนั้นการที่เราเอา x ลบสองคูณทั้งสองฝั่ง เราต้องระลึกไว้เสมอว่า x นั้นต้องไม่ใช่สอง x เป็นสองไม่ได้ เพราะถ้ามันเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นสอง นั่นหมายความว่าเราเอาศูนย์คูณทั้งสองฝั่ง ซึ่งถ้าเราเอาศูนย์คูณทั้งสองข้างของสมการ ยังไงสมการนั้นก็ต้องจริงค่ะ เพราะมันจะเป็นศูนย์เท่ากับศูนย์ ถูกไหม เพราะนั้นเวลาเราคูณต้องระวังนะคะ เมื่อไรก็ตามมีการคูณอะไรหรือหารอะไรก็ตาม เราต้องพึงระลึกเสมอว่าเราไม่เอาศูนย์เข้าไปคูณ เราไม่เอาศูนย์เข้าไปหาร เพราะฉะนั้นในข้อนี้ x เป็นสองไม่ได้ค่ะ อ้าว แล้วยังไงอะคะ ข้อนี้ถ้า x เป็นสองไม่ได้ สมการข้อนี้นั้นไม่มีคำตอบ ไม่มีคำตอบนะคะ สำหรับข้อนี้ไม่มีค่า x ที่ทำให้สมการนี้เป็นจริงเลย นั่นก็คือมันไม่มีคำตอบ นะคะสำหรับข้อนี้ระวังนะ ไม่เอาศูนย์คูณ ไม่เอาศูนย์หารนะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า เราจะลองไปเช็คคำตอบโดยใช้โปรแกรมทางคณิตศาสตร์ช่วยดูว่า เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าข้อนี้มันไม่มีคำตอบ อย่างเช่นสมมุติเราหยิบเอาโปรแกรม จี เอส พี เข้ามานะคะ เราหยิบเอาโปรแกรมนี้มา ที่ผ่านมาสามคลิปก่อนหน้านะคะ เวลาเราจะแก้สมการเราจะใช้วิธีการเขียนกราฟของฟังก์ชันทางด้านซ้าย เขียนกราฟของฟังก์ชันทางด้านขวา แล้วดูว่ามันตัดกันหรือเปล่าใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองทำเหมือนเดิมนะคะ ไปที่เมนูจำนวนเลือก new function หรือฟังก์ชันใหม่ เขียนกราฟตัวนี้เลยค่ะ สี่ เอ็กซ์ ลบ เจ็ด แล้วก็หารด้วย x ลบ สอง อ่า นี่คือฟังก์ชันแรกนะคะ อีกฟังก์ชันหนึ่งค่ะ อะไรเอ่ย สามบวก หนึ่ง หารด้วย x ลบ สอง อ่า นี่คืออีกหนึ่งฟังก์ชัน จากนั้น เขียนกราฟของฟังก์ชัน f(x นะคะ นี่ นี่กราฟของฟังก์ชัน f(x หาซ่อนกริดไปนะคะ แล้วก็ซ่อนจุดสองจุดนี้ไปด้วย โอเค นี่คือ f(x อ่ะมาดู gx ก็คลิก gx ไปที่เมนูกราฟ เลือกเขียนกราฟของฟังก์ชันนะเปลี่ยนสีสักนิดหนึ่งนะคะ นี่ นี่คือ gx เอ๊ะ มันตัดกันหรือเปล่า นี่ มันตัดกันไหมนะ เห็นไหมคะ เราไม่รู้ เราดูไม่ค่อยออกนะคะ เราลองคลิกเลือกกราฟทั้งสองกราฟไปที่เมนูการสร้าง เลือกจุดตัด ไหนล่ะจุดตัด เราหาไม่เจอเนาะ จุดตัดมันอยู่ไหนล่ะ เราไม่เห็นจุดตัดมันเลย มันไม่เห็นจุดตัดมันเลยใช่ไหมคะ เราดูไม่ออกว่า เอ๊ะ มันตัดกันตรงไหน เราคลิกเรื่องนี้ เราหาจุดตัดแต่ ไหนล่ะจุดตัดมันไม่เห็นมันจะมีเลย มันไปตัดกันตรงไหน นะคะ อันนี้เราดูไม่ออก เราดูยากใช่ไหมคะ มันมีอีกวิธีหนึ่งค่ะ ก็คือแทนที่เราจะเขียนกราฟ f(x แทนแทนที่เราจะเขียนกราฟ gx เราจะเขียนกราฟ f(x ลบกับ gx นั้นไปที่เมนูจำนวนเลือกฟังก์ชันใหม่ค่ะ ฟังก์ชันนั้นก็คือ f(x ลบด้วย gx ค่ะ นี่นะ แล้วเราลองเขียนกราฟเจ้าฟังก์ชันนี้ดูนะคะ ปึ๊บ นี่นี่ เปลี่ยนสีนิดนึง นี่ สีแดงนะคะ ก็คือฟังก์ชัน f(x ลบกับ gx ถ้ามันมีคำตอบที่ทำให้ f(x กับ gx เท่ากัน นั่นหมายความว่าเจ้า hx ตัวนี้ต้องมีค่าเป็นศูนย์ ก็คือมีค่า x ที่ทำให้ hx มีค่าเป็นศูนย์ หรือค่า y เป็นศูนย์ เราดูกราฟเส้นนี้สิคะ มีไหมคะ ตรงตำแหน่งไหนที่ y เป็นศูนย์ ไม่มีเลยนะคะ กราฟเส้นนี้ไม่มีตำแหน่งไหนเลยที่ y เป็นศูนย์นะคะ ต่อให้เราเลื่อนกราฟนี้ออกไปอีกนะคะ ก็จะพบว่ากราฟนี้ไม่ตัดแกน x นั่นเองนะคะ y เป็นศูนย์ก็คือมันตัดแกน x กราฟนี้ไม่ตัดแกน x นั่นหมายความว่าเจ้าสมการนี้มันไม่มีคำตอบ ถ้ามีคำตอบมันจะมีจุดตัด มันจะหาจุดตัดได้นะคะ ถ้ามีคำตอบกราฟ f(x) ลบกับ gx ต้องตัดแกน x แต่นี่กราฟไม่ตัดแกน x เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่มีคำตอบค่ะ ระวังนะคะ โจทย์แบบนี้โดนหลอกกันมาเยอะแล้ว x เป็นสองไม่ได้นะคะ เพราะว่าการที่เรานำเอา x ลบสองคูณทั้งสองฝั่ง เราต้องชัวร์ว่าสิ่งที่เรานำเข้าไปคูณต้องไม่ใช่ศูนย์ ย้ำนะคะ ย้ำตรงนี้ดีๆนะคะ โอเคค่ะ สำหรับโจทย์ข้อนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับน้องๆหนูๆที่กำลังฝึกหัดทำโจทย์ทำนองนี้อยู่นะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง NuPenDekDee เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระและก็ความรู้ดีๆที่จะมานำเสนอต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ